ช่วงเกษตรเพิ่มค่า ปราชญ์ช่างสังเกตได้ยกพลจากน้ำขึ้นบกไปเลี้ยงแพะ แม้จะไม่เคยทำแต่ก็ทำได้ครบวงจรด้วย ลุงมันแย่งกันกินแบบนี้เลยเหรอ
ครับเนี่ยมันกินอย่างนี้เลยกินทั้งวัน
กินทั้งวันเหรอฮะ
กินทั้งวัน
ทำไมลุงตัดสินใจเลี้ยงแพะล่ะครับเนี่ย
อ่าแพะเนี่ยนะ
ครับ
อาหารไม่ต้องซื้อเชื่อไหมว่าแพะตัวใหญ่ๆเนี่ยสามสิบสี่สิบห้าสิบโลเนี่ยยี่สิบโลเนี่ยไม่ต้องซื้ออาหาร
ไม่ต้องซื้ออาหาร
อ่าขยันอย่างเดียวไปตัดต้นกระถินมาให้มันกินแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็หญ้าเนเปียไว้ทำเสริม
ลดต้นทุนของอาหารไปด้วย
ร้อยเลยลดต้นทุนเต็มร้อยเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เราใช้กระถินถูกไหมฮะ
ใช้กระถิน
ใช้กระถินเสร็จปั๊บ แล้วไอ้ไม้กระถินนี้ไปเหลือแล้วไปทำอะไรฮะ
ไม้กระถินเนี่ยนะเดี๋ยวไปทำถ่าน
อ๋อ ไม้กระถินไปทำทานอีก
ไปทำถ่านมันปอขาวเลยเนี่ยเนี่ยมันปอขาวหมดเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
กินจนแบบไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือเลย
ก็พูดง่ายๆ คือให้มันช่วยลิดใบให้
โอ้โหรีใบปอกเปลือก
อ๋อ
รีใบก็ปอกเปลือก
ราคาดีไหมครับ แพะ
แพะตอนนี้ก็อยู่ประมาณโลร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้โห
โล อ่า
กิโลกรัมละร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบบาท
กิโล อ่า
เลี้ยงนานไหมครับ ถึงจะขายได้ฮะ
พอๆกับปลาหมอ
อ๋อ พอกับพอหมอ
แต่ เออปลาหมอต้องกินอาหารไหม
ครับ
ต้องกินอาหารแล้วอาหารลูกเท่าไหร่
ครับ
ห้าร้อยแปดร้อย
อันนี้ไม่ต้องเลย
อันนี้ไม่ต้องเลย
ขยันอย่างเดียวได้
ขยันอย่างเดียว เออ
อ๋อ
แล้วก็
ประโยชน์จากการเลี้ยงแพะนี่ลุงคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์หลายอย่าง ก็เลยตัดสินใจเลี้ยง
อ่ามันได้ขี้ด้วย
ได้ขี้ด้วย
อ่าขี้ไปทำปุ๋ย
อ๋อ ขี้แพะไปทำปุ๋ย
อ่า อ่าไปทำปุ๋ยลำลำดับเราใช้เองสำหรับคนอื่นซื้อไปใช้
ครับ ต่อยอดได้อีก
มาต่อยอดได้อีก
อ๋อ
แล้วก็เอาไม้เนี่ยไม้เนี่ยไปทำถ่าน
ครับ
พอทำถ่านเราจะได้น้ำส้มฟันไม้ด้วย
ได้น้ำส้มควันไม้อีก
เออน้ำส้มฟันไม้แล้วก็มาราดในคอกแพะฆ่าเชื้อดับกลิ่น
เอาไปฉีดไล่ อ๋อ ครับ
สุดยอด
ไม่ถึงห้านาที <laughs> ไม่น่าเชื่อ แพะมันมีฟันแค่ข้างเดียวถูกไหมลุง แล้วมันปลอกเปลือกกระถินให้จนขาวแหงแบบนี้เลยอ่ะ ฮะ
เนี่ยไม้กระถินเนี่ยถ้าไม่ให้แพะปอกเชื่อเปล่าให้มีเปลือกอยู่อย่างเงี้ย
ครับ เออ
เราไปตัดมาแล้วมาทำถ่านอย่างเดียวไม่ให้แพะปอกนะ สิบห้าวันไม่แห้ง
อ๋อ นี่เป็นการต่อยอดภูมิปัญญาให้แพะเขาปอกให้
พอแพะปอกปุ๊บเจ็ดวันเนี่ยแห้งแงะ
นี่แห้งเลย อันนี้ อันนี้เป็นได้อย่างนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องมาตัดเป็นท่อนๆใช่ไหมฮะ
ตัดเป็นท่อนๆ
เอ๊ะถ่านพวกนี้เราเอาไปใช้งานหรือมีคนมาซื้อฮะ
มีคนมาซื้อ
อ๋อมีคนมาซื้ออีก
เราก็ใช้งานด้วย เราจะย่างปลาปลาย่างเกลือเราก็ใช้ถ่านเนี่ย
อ๋อ
นะเออเขาเรียกว่า พลังงานทดแทนอีกตัวหนึ่ง
เออ ทุกอย่างลุงไม่เสียตังค์เลยเนาะลุงเนาะ
ตรงนี้เราไม่ต้องไปเสียดิ <laughs> ไม่ต้องไปเสีย
ลุงลุงไม่เสียสักบาทเลยฮะอ๋อทำทุกทำทุกขั้นตอนจดบัญชีไว้หมด
จดบัญชีไว้ตั้งแต่ถ่านไปถึงน้ำส้มฟันไม้
ครับ
สี่ปีก็จะได้ประมาณสักสี่แสนบาท
โอ้ สี่ปีสี่แสน
เออ
ซึ่งถ้าไม่จดเราก็จะไม่รู้
เราจะไม่รู้
สี่เตาสี่ปีสี่แสน
แสน
ค่าถ่านกับน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะ
ใช่ฮะ
โอ้นี่เป็นประโยชน์จากการต่อยอดทางด้านความคิดของคุณลุงนะฮะ
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยมาจากปลาก่อนปลาหมอไปกบ ไปกบเสร็จประสบความสำเร็จเอ๊ะเราจะต่อยอดยังไงดีสุดท้ายแล้วมาตัดสินใจเลี้ยงแพะ แล้วแพะก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าเขาเลี้ยงแบบครบวงจรเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์ซึ่งมันก็มีประโยชน์จริงๆเคล็ดลับที่ทำให้ลุงประสบความสำเร็จทุกวันนี้คืออะไร
ขยันอดทนแล้วก็วิเคราะห์
ครับ
แค่นั้นแหละ เก็บออมสำคัญสุด
อันนี้คือโอ้ตัวตัวเมียเนาะ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเมียอ่าให้กินนี่ให้กินนี่เออพอมีของกินเงียบเชียว มีของกินเงียบเชียว แอะ เพิ่งเคยเห็นว่าแพะมันมีฟันข้างล่างข้างบนไม่มีฟัน
ไอ้ฟัน
มีแต่เหงือกแอะไปดิลูกแอะ แอะแล้วแอะแอะ โหอีกหนึ่งแนวคิดของลุง อันนี้คือเป็นการปลูกผักใช่ไหมฮะ
อ่าตรงนี้
โดยที่เราไม่ต้องขุดทำเป็นร่องสวนไม่ต้องอะไรเลย เออลุงใช้แนวคิดอะไรครับเนี่ยทำเป็นมุ้งทำเป็นอะไร
ตรงนี้แนวคิดของผมอยากจะให้ทุกคนทำ
ครับ
คือทำให้กินหรือทำขายก็ได้
ครับ
ไม้สวยไม้งามก็ได้แต่ตรงนี้ผมให้ให้สัญญานามไว้ตู้เย็นไม่ต้องเสียบไฟ
อ่า อ๋อนี่ตู้เย็นแต่ก็เย็นนะลุงนะไม่ร้อนตู้เย็นไม่ต้องเสียบไฟ
ตู้เย็นแบบไม่ต้องเสียบไฟเราจะกินอะไรเราเม็ดอะไรมาหว่านหว่านไว้แล้วก็เก็บไปกินทีละต้นสองต้นห้าต้นสิบต้น
อ๋อทำตู้เย็นเอาไว้กินเองที่บ้าน อย่างนี้หมายความว่าเรากินสดได้เลย
กินได้เลยครับนี่นี่กินได้เลย
เอาเหรอฮะ อ๋ออ่ะขออนุญาต
กรอบหวานกรอบ
อืม อืม
กรอบไหม
อืมกรอบครับ
ตรงนี้ก็ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะครับ
ครับ
เป็นที่สะดวกเก็บ
นี่ลุงเป็นคนมีคารมนะเนี่ย เกษตรของแผ่นดินวันนี้นะครับได้พาทุกๆคนมารู้จักกับชีวิตของปราชญ์ท่านนี้ไม่ใช่เก่งแค่เรื่องของการทำประมงน้ำจืดนะครับแต่ยังรู้จักคิดวิเคราะห์และก็พัฒนาองค์ความรู้ต่างๆที่ได้จากการเป็นปราชญ์ช่างสังเกตพัฒนาจากการเลี้ยงปลาหมอมาสู่การเลี้ยงกบและนำไปสู่การเลี้ยงแพะทุกอย่างมาจากการสังเกตสิ่งรอบตัวและนำมาพัฒนาจนทำให้ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจจะต้องใช้เวลามากพอสมควรกว่าจะมาประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน